โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ มีบุคลากรทั้งหมด 14 คน ผู้บริหาร 1 คน ครูปฏิบัติการสอน 10 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และช่างปูนสี 1 คน สถิติจำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล อนุบาล 2 8 คน อนุบาล 3 7 คน รวมทั้งหมด 15 คน ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 21 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 19 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 25 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 38 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 30 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 37 คน รวมระดับชั้นประถมศึกษา 170 คน รวมนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ 185 คน การเตรียมความพร้อมเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 1. มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ มีมาตรการคัดกรองครู นักเรียน บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการทุกคน จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่เหลว หรือแอลกอฮอล์เจล มีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน คณะครู นักเรียน และผู้มาติดต่อราชการ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะอยู่ในโรงเรียน นอกจากนี้ยังได้จัดทำแผนและมาตรการป้องกันแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. การบริหารจัดการบริบทบริเวณ อาคารสถานที่ ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลหัวช้าง กลุ่มจิตอาสาและอสม.บ้านอ้น ในการทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ได้จัดให้มีห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องวิทยาศาสตร์ และห้องอื่นๆที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ มีโรงอาหารสำหรับนักเรียนรับประทานอาหารกลางวันที่สะอาดถูกสุขลักษณะ 3. การดำเนินการตามนโยบายเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการแจกหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ให้แก่นักเรียนทุกคน ได้มีการแจกอาหารเสริมนม และประกอบอาหารกลางวันถูกสุขลักษณะให้นักเรียนรับประทานทุกวัน 4. การดำเนินการด้านเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน ครูผู้สอนได้จัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้น Active Learning มีตารางเรียนที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาในปัจจุบัน มีการจัดหาสื่อประกอบกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดเตรียมแฟ้มสะสมผลงานให้แก่นักเรียนทุกคน 5. การจัดบรรยากาศในชั้นเรียน แต่ละห้องมีการจัดโต๊ะเรียนโดยเว้นระยะห่างของนักเรียน จัดให้มีมุมสื่อ มุมส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ มุมรักการอ่าน เพื่อเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน จัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ อยู่น่าเรียน 6. ระบบสารสนเทศของโรงเรียน ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีแผนการนิเทศภายใน จัดทำ SAR ทั้งของโรงเรียนและครูผู้สอน นอกจากนี้ยังได้จัดทำสรุปผลการทดสอบระดับชาติ RT AT O-NET ในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา Best Practice ปลูกต้นกล้าความดีสู่จิตสำนึกสุจริต โดยคุณครูพัชรานางสะอาด เป็นการแก้ปัญหาเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนในโรงเรียน โดยจะเน้นพัฒนากระบวนการคิด ความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต การใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง การมีจิตสาธารณะ โดย Best Practice เรื่องนี้ได้รางวัลระดับดีเยี่ยมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1
บ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์